Most Venerable Associate Professor Doctor พระเทพวัชรสารบัณฑิต Vice Director for Planning and Development, the committees, Presidents of I B S C to uh, pay respect to the chairperson.
ลำดับต่อไปนะครับเกล้าขออนุญาตกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระภาวนาวชิรสุนทร ประธานมูลนิธิพุทธมหาเมตตาเข้าถวายสักการะพระเดชพระคุณองค์ประธานขอกราบอาราธนาครับ
Next, I would like to invite uh, ท่านเจ้าคุณพระภาวนา วชิรสุนทร the President of Buddha Mahametta Foundation to uh, pay respect to the chairman of the ceremony.
ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบอาราธนาดรพระครูสมุวชิรวิทย์ ทิตวังโส ผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติเข้าถวายสักการะกราบอาราธนาครับ
Next, uh, I would like to invite Doctor พระครูสมุวชิรวิทย์ ทิตวังโส the Director of International Business Study College to pay respect to the chairman.
ลำดับ ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบอาราธนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระมหานันทกรปิยพานีรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติฝ่ายวิชาการเข้าถวายสักการะครับ
Next, uh, I'd like to invite Assistant Professor Doctor พระมหานันทกรปิยพานี Vice Director for Academic Affairs of I B S C to pay respect to the chairman of the ceremony, please.
ลำดับต่อไปขออนุญาตได้เจริญพรท่านรองศาสตราจารย์ดรสุรพลศรียพงศ์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการประจำวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติได้เข้าถวายสักการะขอเจริญพรครับ
Yes, uh, next I would like to invite Associate Professor Doctor Surapon Suriyapong, Director for General Affairs, Qualified Committees of I B S C to pay respect to the chairman of the ceremony, please.
และขออนุญาตได้เจริญพรเชิญท่านอาจารย์ดรสุวรานาคยศรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติฝ่ายบริหารได้เข้าถวายสักการะตามลำดับขอเจริญพรครับ
Finally, I would like to invite Doctor Suwara Nakyot, Vice Director for Administration of I B S C, to pay respect to the chairman of the ceremony.
ในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตกราบอาราธนาดรพระครูสมุวชิรวิทย์ ทิตวังโส ผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติได้กล่าวถวายรายงานต่อพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
Right now, I would like to invite Doctor พระครูสมุวชิรวิทย์ ทิตวังโส Director of I B S C to deliver the speech report to the chairman of the ceremony, please.
กราบเรียนพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระพรหมวัชรธีราจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เกล้าดอกเตอร์พระพรหมสมุวชิรวิทย์ ฐิตวังโส ผู้อำนวยการ วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ พร้อมทั้งผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิต มีความปิติยินดีอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณได้เมตตามาเป็นประธานในพิธี ครบรอบวันคล้ายวันสถาปนา สิบสอง ปี วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ ในโอกาสนี้ เกล้าขอกราบประทานอนุญาต กราบถวายรายงานความเป็นมาของโครงการโดยสังเขปดังต่อไปนี้ วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติได้จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามประกาศมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เรื่องการจัดตั้งส่วนงาน วงเล็บเปิด ฉบับที่สอง วงเล็บปิด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ราชกิจจานุเบกษา หน้าที่ สี่สิบเก้า เล่มที่ หนึ่งสามศูนย์ ตอนพิเศษ หนึ่งสี่เก้า งองู ให้มีสถานะเทียบเท่าคณะ อันสืบเนื่องมาจากโครงการหลักสูตรพระพุทธศาสนาระดับปริญญาโท ซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาติ International Master of Art Program ที่ทันสมัยที่เปิดการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อจัดการศึกษาในหลักสูตรนานาชาติ ตอบสนองความต้องการของสังคมโลก โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั่วโลก การศึกษาพระพุทธศาสนาทั้งเถรวาท มหายาน และวัชรยาน บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ ผลิตงานวิจัยและสร้างพุทธวรรณกรรม บริการวิชาการแก่สังคม วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ ได้จัดการศึกษาตามวิสัยทัศน์มุ่งพัฒนามหาวิทยาลัย เป็นศูนย์กลางการจัดการศึกษาระดับนานาชาติ ด้านพระพุทธศาสนา เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม ภายใต้พันธกิจของมหาวิทยาลัยทั้งสี่ด้าน หนึ่ง ผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ สอง วิจัยและสร้างพุทธวัฒนกรรม สาม ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการวิชาการแก่สังคม และสี่ ทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ มุ่งดำเนินการเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ และพันธกิจของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผ่านการผลิตบัณฑิต วิจัย และสร้างพุทธนวัตกรรม ทั้งในระดับนานาชาติ ระดับชาติ ในปัจจุบัน วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนในระดับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต จำนวนทั้งหมด เจ็ด หลักสูตรคือ หนึ่ง หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรนานาชาติ สอง หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรนานาชาติ สาม หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพุทธศาสตร์ศึกษาหลักสูตรภาษาจีน สี่ หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาศาสนาและปรัชญา หลักสูตรนานาชาติ ห้า หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสติและนวัตกรรมศึกษา หลักสูตรนานาชาติ หก หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรนานาชาติ เจ็ด หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาสตินวัตกรรมและสันติศึกษา หลักสูตรนานาชาติ และได้เปิดหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรจำนวนหนึ่งหลักสูตร คือหลักสูตรประกาศนียบัตรครูสติ โดยมีนิสิตที่เข้ามาศึกษา ที่วิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งพันสองร้อย รูปท่าน และสำเร็จการศึกษาไปแล้วจำนวน สามร้อยสามสิบสอง รูปท่าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถึงวันครบรอบสถาปนาวิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติ ครบ สิบสอง ปี วิทยาลัยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันครบรอบวันคล้ายสถาปนา สิบสอง ปี วิทยาลัยโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อจัดพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา สิบสอง ปี วิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อผู้ก่อตั้งวิทยาลัย สอง เพื่อถอดบทเรียนการดำเนินการของวิทยาลัย ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการกำหนดทิศทางและวางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาวิทยาลัยในอนาคต สาม เพื่อเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นิสิตของวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย สี่ เพื่อการทนุบำรุงและศิลปวัฒนธรรมที่มีรากฐานพระพุทธศาสนาสู่สากล ในการนี้มีผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตวิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติเข้าร่วมงานจำนวน สามร้อย รูปท่าน บัดนี้ ได้เป็นเวลาอันเป็นมงคลแล้ว เกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้มอบคำสั่งแต่งตั้งผู้บริหารวิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติ กล่าวเปิดพิธีวันครบรอบวันคล้ายวันสถาปนา สิบสอง ปี วิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติ และกล่าวสัมโมทนียคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป อันหนึ่ง เกล้าขอกราบประทานอนุญาตพระเดชพระคุณให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระศรีวัชรสารบัณฑิต คณบดีคณะครุศาสตร์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำวิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติ ได้เป็นผู้ขานรายนามผู้เข้ารับคำสั่งแต่งตั้งมหาวิทยาลัยในลำดับต่อไป กราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง